มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Good Food Channel วันนี้จะพามาทำขนมเปี๊ยะสูตรประหยัดต้นทุน ช่วงอยู่บ้านใครๆก็อยากหารายได้เสริมกันใช่ไหมคะ ค่ะ ก่อนจะไปรับชมขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ อันดับแรกให้เพื่อนๆนำถั่วเขียวซีกไปล้างน้ำสัก สามสี่ น้ำ นำไปหุงในหม้อหุงข้าวโดยไม่ต้องปิดฝานะคะ เตรียมชามใบใหญ่สำหรับตักถั่วใส่ในชามแล้วเราจะนำสากกระเบือมาตำถั่วให้ละเอียดนะคะ ถ้าเพื่อนๆนำไปบดในเครื่องบดจะทำให้ถั่วติดเครื่องบดทำงานยากค่ะ เราประยุกต์ใช้โดยการนำสากมาห่อด้วยถุงพลาสติกแล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเรานำสากตำเอานะคะ ทำให้มีถั่วบางเม็ดที่ไม่ละเอียดไม่เป็นไรค่ะ เมื่อนำไปกวนให้เข้ากันแล้ว ถั่วก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน ทานอร่อยเหมือนกันค่ะ จากนั้นนำน้ำตาล เกลือ น้ำมันพืชที่เราเตรียมไว้ เทตามลงไปเลยค่ะ น้ำมันพืชเราจะใส่เป็นอันดับสุดท้ายเลยนะคะ เมื่อกวนถั่วได้แห้งประมาณหนึ่งค่อยใส่น้ำมันพืชตามลงไปค่ะ ค่อยๆคนนะคะ เดี๋ยวน้ำมันจะกระเด็นใส่เราได้นะคะ กวนต่อไปจนกว่าถั่วจะแห้งหมาดดีนะคะ ใช้เวลากวนประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ถ้ากวนถั่วไม่แห้ง จะทำให้เวลาอบ ทำให้ถั่วฟู ทำให้ขนมแตกไม่สวยค่ะ กวนถั่วจนแห้งแล้วนะคะ ก็ตักใส่ชามพักไว้ให้เย็นค่ะ จากนั้นเราค่อยนำไปปั้นนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรประหยัดต้นทุนนะคะ เราจะไม่มีตาชั่งค่ะ ให้เพื่อนๆปั้นไส้ขนาดเท่าเหรียญสิบค่ะ จะได้ไส้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูก บวกลบไม่เกิน ห้า ลูกนะคะ ปั้นไส้เสร็จนำไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ เราจะไปเตรียมแป้งกันนะคะ แป้งชั้นนอกก่อนเลยค่ะ เราจะใช้แป้งตาพัดโบกนะคะเพื่อนๆ ส่วนผสมก็จะมีน้ำมันพืช น้ำเปล่า ไข่ไก่ น้ำตาลทราย อัตราส่วนอยู่ใต้คลิปนะคะ จะใช้ทัพพีในการคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นเราค่อยนวดต่อด้วยมือค่ะ กันแป้งติดมือนะคะ นวดไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะเนียน น้ำตาลเม็ดจะละลายหมดนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นให้แรปด้วยพลาสติกใสเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงค่ะ ต่อด้วยแป้งชั้นในเราจะใช้แป้งตาพัดบกเหมือนกันนะคะ ใช้ทัพพีคนให้เข้ากัน แล้วก็ค่อยต่อด้วยมือนวดค่ะ พักไว้เป็นเวลา สามสิบ นาทีเหมือนกันค่ะ จากนั้นเราจะนำแป้งมาแบ่งเป็นก้อนๆ จะแบ่งให้ได้ สามสิบ ก้อนนะคะ ในคลิปนี้เราไม่มีตาชั่ง เราจะใช้การกะประมาณเอานะคะ เราจะใช้วิธีแบ่งครึ่งของครึ่งเอานะคะ ตามคลิปเลยค่ะ แบ่งแป้งเสร็จแล้วให้เพื่อนๆคลุมด้วยพลาสติกใสก่อนนะคะ แล้วเรามาต่อด้วยแบ่งแป้งชั้นในกันค่ะ เราจะใช้วิธีเดิมในการแบ่งแป้งนะคะ แบ่งครึ่งของครึ่งของครึ่งค่ะ แป้งชั้นนอกเราแบ่งได้ สามสิบสี่ ก้อน แป้งชั้นในเราก็ต้องแบ่งให้ได้ สามสิบสี่ ก้อนเท่ากันนะคะแป้งชั้นในจะมีขนาดเล็กกว่าแป้งชั้นนอก เราจะนำแป้งชั้นนอกมาห่อแป้งชั้นในอีกรอบหนึ่งค่ะ เตรียมแป้งชั้นนอกและชั้นในเสร็จแล้ว เราก็จะนำแป้งชั้นนอกมาห่อด้วยแป้งชั้นใน จากนั้นก็พักไว้อีก สามสิบ นาที จึงค่อยนำไปปั้นขึ้นรูปนะคะ ห่อเสร็จแล้วเราจะคลุมด้วยพลาสติกใสแล้วก็พักไว้อีก สามสิบ นาทีนะคะ ครบ สามสิบ นาทีแล้วเราจะมาปั้นขนมเปี๊ยะกันค่ะ ตามคลิปเลยนะคะ นำแป้งที่เราเตรียมไว้ มารีดครั้งที่หนึ่งก่อน จากนั้นก็ ม้วนให้เป็นเส้นแบบนี้นะคะ เราจะรีดอีกรอบหนึ่งค่ะ ไม่ต้องลงน้ำหนักมือมากนะคะ เดี๋ยวแป้งขาด ก็จะมีขาดบ้างนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ จากนั้นก็ม้วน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  เพื่อนๆจะตัดสามตัดสี่ก็แล้วแต่นะคะ ตัดสองก็ได้ค่ะ แต่ในคลิปเราทำขายเราจะตัดสี่นะคะ วิธีรีดแป้งเพื่อห่อตัวขนมเปี๊ยะ เราตรงกลางไม่ต้องบางมากนะคะ เราจะเน้นขอบให้บางค่ะ ตามคลิปเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้มีดแสะช่วยนะคะ ถ้าแป้งติด จากนั้นก็กลับลายสวยๆออกไว้ข้างนอก เอาลายที่ไม่สวยเข้าข้างใน แล้วก็ห่อห่อ ตามคลิปเลยค่ะ จากนั้นก็จัดรูปทรงให้สวยงาม สำหรับมือใหม่นะคะ ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อย แต่ถ้าทำไปเรื่อยๆ ทำบ่อยๆ ก็จะเร็วเอง เราจะใช้ไข่ไก่ทาหน้าขนมเปี๊ยะนะคะ เพื่อนๆที่ชอบสีแดงสดก็ให้ใช้แต่ไข่แดง แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียสเรื่องสีอะไร เพื่อนๆก็ใช้ทั้งฟองเลยค่ะ ก็นำพู่กันจุ่มแล้วก็ทานหน้าขนมเปี๊ยะสักสองรอบนะคะ ถ้าชอบสีเข้มชอบไข่ก็สามรอบไปเลยค่ะ นำงาขาวมาเป็นท็อปปิ้งหน้าขนมเปี๊ยะ หรือจะใช้งาดำก็ได้นะคะในคลิปจะเห็นว่าใช้กระดาษไขรองขนมเปี๊ยะใช่ไหมคะ แต่ขอบอกเลยว่า เพื่อนๆไม่ต้องใช้กระดาษรองนะคะ ใช้แค่น้ำมันทาบนถาดแล้วก็นำไปอบเลยค่ะ ใช้เวลาอบประมาณ สามสิบ นาที ความร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ค่ะ ก็จะมีแตกบ้างนะคะเพื่อนๆ ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็กดกดขมๆให้มันยุบลงไปก็เป็นอันใช้ได้ จากนั้นให้นำชามหรือหม้อที่เราเตรียมไว้ นำขนมเปี๊ยะมาเรียงให้สวยงาม ลืมบอกไปว่านำเทียนหอม ใส่ชามหรือแก้ววางไว้ตรงกลางก่อนนะคะ ค่อยเรียงขนมเปี๊ยะตามลงไป ปิดด้วยถาดใหญ่ๆที่สามารถคุมชามของเราได้นะคะ เพื่อให้เทียนดับค่ะ ก็เทียนดับแล้วจะเปิดให้ดูนะคะ ควันก็จะเยอะมากประมาณนี้เลยค่ะ ทิ้งไว้สองชั่วโมงค่ะ เราก็จะได้ขนมเปี๊ยะอบควันเทียนนะคะ ในคลิปเราจะใช้ถุงแก้วใสนะคะ หาซื้อได้ตามร้านขายส่งอุปกรณ์เบเกอรี่ค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้ถุงจีบก็ได้นะคะ แต่ถุงจีบจะแพงกว่าถุงแก้วใสค่ะ สติกเกอร์ติดเพื่อความสวยงาม หรือไม่มีไม่ติดก็ได้ เราจะขายถุงละ สิบห้า บาทได้ สี่ ชิ้นนะคะ อัตราส่วนคำนวณเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปค่ะ เพื่อนๆไปดูกันได้นะคะ สูตรขนมเปี๊ยะหนึ่งสูตร แบ่งแป้งได้ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ก้อน ตัดสี่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวใส่ถุงละ สี่ ตัวได้ สามสิบ ถุง ถ้าขายปลีกจะได้ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ถ้าขายส่ง สิบสอง ถุง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จะได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ
ราคาต้นทุนอุปกรณ์ทั้งหมดจะใส่ไว้ใต้คลิป เพื่อนๆไปดูได้นะคะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ